เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ทุกคน วันนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2563 วันจันทร์ วันรู้ตื่นและเบิกบานทุกท่านค่ะ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ถ่ายทำไม ถ่ายให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนบ้านกูด โรงเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทานดีเด่นจากพระคณิษฐาเจ้าค่ะ ใกล้บ้านน้องเอง บ้านน้องอยู่แถวๆนี้นะคะ บริเวณนี้ค่ะ อากาศดีสดใส โคราชบ้านเราค่ะ กำลังรอรถมารับอยู่ สบายดีกันทุกคนนะคะ คิดถึงค่ะ โคราชบ้านเราเอง ดูแลตัวเอง take care ค่ะ รู้ตื่นและเบิกบานกันทุกคนค่ะ เป็นไงคะคลิปปองแสงพุธวันนี้ หวังว่าทุกคนคงชอบค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ